ในวันนี้บทพระวรสารจากมัทธิวบทที่ 14 ข้อที่ 22 ถึง 36 ในเรื่องของศาสนานั้นทุกศาสนา ถ้าเป็นคนที่มีความ นับถือศาสนานั้นก็ต้องมีเรื่องของชีวิตแห่งการ ภาวนานะ ถ้าเราเป็นคนที่นับถือศาสนาแต่ไม่มีภาวนา ก็รู้สึกว่ามันจะขาดสิ่งสำคัญในชีวิตของคนที่มีศาสนา ศาสนาคริสต์ของเราก็เช่นเดียวกัน วันนี้ในบทพระวรสารเราเห็น การชีวิตภาวนาสามรูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกจากตัวอย่างของพระเยซูเอง พระเยซูเจ้าหลังจากที่ทำงาน กับบรรดาสาวกแล้ว ก็ล่ำลาประชาชนแล้วก็บอกกับศิษย์ นะ ล่ำลาศิษย์ด้วยนะ ขอไปอยู่ตามลำพังเพื่ออธิษฐานภาวนา นะขึ้นบนภูเขาเพื่ออธิษฐานภาวนาตามลำพัง ดังนั้นพระเยซูเจ้าเองก็เป็นรูปแบบ ของการภาวนาก็คือมีชีวิตที่จะได้สนิทสัมพันธ์กับพระบิดาเจ้า มีเวลาเงียบๆนะ งั้นพระองค์ก็ ใช้เวลานอกจากทำงานแล้วก็ ภาวนากับอยู่กับพระบิดา สร้างความสัมพันธ์เป็นการส่วนตัวกับพระบิดา ในรูปแบบการภาวนาที่สองก็คือนักบุญเปโตรนะ เปโตรเองก็ขอพระเยซูเจ้า ให้เดินไปบนน้ำไปหาพระองค์ แต่เมื่อเห็นลมแรงเข้า ก็ตกใจกลัวและเริ่มจมลง และก็ร้องว่าพระเจ้าข้าช่วยข้าพเจ้าด้วย พระเจ้าข้าช่วยข้าพเจ้าด้วย นี่ก็เป็นรูปแบบการภาวนาที่เปโตร ภาวนาหรือร้องขอต่อพระเยซู ในยามที่เขากำลังอยู่ในอันตราย นั่นก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการภาวนาก็คือการวอนขอ เมื่อเราอยู่ในอันตรายอยู่ในความยากลำบาก เปโตรเองก็จะจมน้ำก็ภาวนาและพระเยซูเจ้าก็ยื่นมือ ช่วยเขา และภาวนารูปแบบที่สามก็คือบรรดา สานุศิษย์ เมื่อพระเยซูเจ้าขึ้นมาบนเรือแล้วลมก็สงบ บรรดาสาวกก็รู้สึกว่าโอ้ ขอบคุณพระเจ้านะ แล้วก็ บอกว่า นมัสการพระองค์นะ ทูล กราบนมัสการพระองค์ทูลว่าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าอย่างแท้จริง นั้นบรรดาศิษย์ก็ภาวนาอีกรูปแบบหนึ่งก็คือภาวนานมัสการพระเจ้า เมื่อเห็นว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้าทรงมีฤทธิ์อำนาจบังคับลมได้อยู่กับพระองค์แล้วปลอดภัย นี่แหละอยู่กับพระเจ้าก็จึงก้มกราบลงนมัสการพระองค์ นี่ก็เป็นการภาวนาอีกรูปแบบหนึ่ง ดังนั้นชีวิตของเราก็ต้องมีทั้งสามเหมือนกันนะ งั้นเรามีเวลาเงียบๆเหมือนกับพระเยซูเจ้าขึ้นเขา เราควรหาเวลาเงียบๆในวันหนึ่งอยู่หน้าหิ้งพระอยู่หน้ารูปพระเพื่อ อยู่กับพระองค์ตามลำพัง สนทนากับพระองค์พูดกับพระองค์สร้างความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระองค์อันนี้ก็เป็นรูปแบบการภาวนาอย่างหนึ่ง รูปแบบที่สองคิดว่าพวกเราใช้บ่อย เรามีความต้องการมีความยากลำบากอย่าลืมคิดถึงวันนี้เปโตรจมน้ำ ก็ขอพระเจ้าได้ช่วยพระองค์ก็ช่วยนะ ดังนั้นในยามวิกฤตการณ์ในชีวิตของเรามีปัญหาเยอะ ก็อย่าลืมเมื่อมีปัญหา หาวิธีแก้ไขอย่างอื่นมาแล้วอย่าลืมวิธีที่สำคัญที่สุด ภาวนาขอต่อพระเจ้าขอพระเยซูเจ้าได้ช่วยเหลือเรา และภาวนาที่สามอย่าลืมพระเจ้ามีความสำคัญในชีวิต ชีวิตเรารอดปลอดภัยมาชีวิตเรามีอะไรที่มันเกินคาดเยอะแยะเลยพระเจ้าได้ช่วยเหลือเราพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ เราอย่าลืมกราบนมัสการพระองค์สรรเสริญพระองค์ฉะนั้นชีวิตของเราสามรูปแบบนี้ จากพระคัมภีร์นี้ก็เป็นตัวอย่างให้กับเราด้วยในชีวิตวันหนึ่งวันหนึ่ง เราก็อาจจะภาวนาทั้งสามรูปแบบนี้ได้แต่อย่าลืม วันแต่ละวันนอกจากทำงานมากมายแล้วหาเวลาอยู่นิ่งๆสวดภาวนา สัมพันธ์สร้างความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระองค์ด้วยและนี่แหละคือการที่คนที่มีศาสนาอย่างแท้จริง